สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ อยู่หมู่บ้าน JSP นะครับ เลี้ยวซ้ายอ่าลูกค้าออกจากฟิวเจอร์เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ แล้วก็ชิดขวาเลยนะครับ แล้วก็มองป้ายขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ อ่าออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ เพราะตอนนี้มันออนไลน์มันเยอะนะครับ อย่าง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 ต้นเดือนอย่างเงี้ย ต้นเดือนก็ Shopee สิ้นเดือนก็ Shopee กลางเดือนก็ Line นะครับ แต่มาซื้อหน้าร้านไม่ได้นะครับ ก็คือผมลดสมมุติว่าผมลดสองร้อย Shopee ออกอีกสามร้อยสี่ร้อย Line ออกอีกสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเข้าระบบขนส่งนะครับ ก็เลยมาซื้อหน้าร้านไม่ได้นะครับ ก็เลย ก็เลยออกมาขายออนไลน์แทนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าได้ถูกลงด้วยนะครับ อย่าง Shopee ก็มีผ่อนด้วยนะครับ ก็ ง่ายสำหรับลูกค้านะ ลูกค้าได้ผ่อนได้ถูกลงอีกเยอะเลยนะครับ ก็ happy นะครับ อ่า ก็ สำหรับ YouTube นะครับ ถ้าผมไม่ตอบนะ ผมขอโทษด้วยนะครับ แอดมินไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ผมมีนะครับ Facebook Page Shopee Lazada ไอ จี YouTube My Shop เจ็ดช่องทางนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ให้ลูกค้าได้ทักแชทกับแอดมินนะครับ อ่ะ ก็ คลิปนี้นะครับ เป็น เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ ผมรับ pre-order แล้วนะครับ ก็ทุกรุ่นที่เป็นญี่ปุ่นนะ สาม ยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันบวกบวกบวกลบนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าง อย่างคู่นี้ก็ สามสิบ จริงๆอ่ะ มัน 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 มันไม่ถึงสามสิบวันหรอก แต่มันอยู่ในไทยอ่ะ กว่าจะออก เอาออกมาจากในไทยอ่ะ ก็ ก็เกือบ สี่ห้าวันแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มาใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ สินค้าที่จะได้นะครับ ก็คือรองเท้านะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ ตัวนี้ก็อะไรนะ รี รีแอค อะไรเนี่ย ผมโทษทีนะ ผมพูดไม่ถูก รีแอค อะไรประมาณนี้นะครับ ก็กล่องรองเท้านะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายบอก ป้ายบอกชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประเทศนะครับ ประเทศอินโดนะครับ ผมพูดแบบนี้ก่อนนะครับ แจ็คนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เป็นอินโดหรือไม่ก็เวียดนามแล้วแต่บริษัทนะครับ ก็คือแล้วแต่ญี่ปุ่นนะครับ แจ็คที่มี Made in Japan มีรุ่นเดียวนะลูกค้าคือรุ่น Timeline นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากว่าเยนนะครับ ก็ตกมาถึงไทยก็ แปดเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ซื้อ Made in Japan อยู่แล้วพันกว่าบาทอย่างเงี้ย คือ ยังไงก็ปลอมนะครับ เพราะว่า Made in Japan มีรุ่นเดียว อย่างพวกนี้ก็ไม่ใช่นะครับ แต่คือมันเป็นญี่ปุ่นออกแบบให้อินโดผลิตนะครับ อ่า ประเทศอินโดก็ไม่มีผลิตนะ เอ้ย ไม่มีขายนะ ก็มีขายแต่ญี่ปุ่นอย่างเดียว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ ป้ายนะครับ ก็จะเป็นวิ้งวิ้งหน่อย เงาเงา นะครับ เงาเงา ประมาณนี้นะครับ อ่ะ กล่องก็ประมาณนี้นะครับ เปิดมานะครับ ก็จะเป็นกระดาษห่อรองเท้านะครับ กระดาษห่อญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวโทษที กระดาษห่อจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีโลโก้ Converse นะครับ แล้วก็ป้าย อันนี้ป้ายอะไรผมไม่ทราบนะ อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ทางนู้นนะครับ แต่ผมเอามาให้ดูนะครับ คู่นี้ของลูกค้า ส่วนมากผม ผมเอาของลูกค้ามารีวิวนะ เพราะว่าตอนนี้มันโควิดผมไม่กล้ามาตุนนะครับ ก็ต้องเอาของลูกค้ามานะครับ อย่างคนนี้ก็อยู่แถวนี้ น่าจะอยู่ปทุมนี่แหละอ่า คนนี้อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่สายไหมนะครับ พลเทพ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเก็บก่อน รุ่นนี้นะครับ อ่า ชื่อรุ่นนะลูกค้า นี่คือชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็รหัสสินค้า รหัสสินค้าคือตัวนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็น slip-on นะครับ ใส่ได้สองแบบนะครับ อ่า แจ็คญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยิ้มลึกเลยนะครับ ยิ้มลึกนะครับ แล้วก็ตรงยิ้มเนี่ย มันจะไม่เหมือนบ้านเราคือตรงนี้ เห็นไหมลูกค้า เหมือนริมฝีปากบวมขึ้นมานะครับ ริมฝีปากบวมขึ้นมา เห็นไหม โค้งๆขึ้นมา ถ้าเป็นบ้านเราจะไม่ จะไม่โค้งแบบนี้นะครับ จะไม่โค้ง จะไม่โค้งแบบนี้เลย ก็คือตรงช่วงนี้จะเรียบไปเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ ขอบผ้านะครับ ขอบผ้าทุกคู่ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเป็นออสตาก็ขอบผ้าหมดนะครับ ป้ายด้านหลังนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ทำทุกคลิปนะ คือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่อนุรักษ์แบบเดิมๆ original นะ ก็คือแบบป้ายดั้งเดิม ป้ายเก่าอะไรเงี้ยนะครับ ป้ายเก่า เป็นโลโก้เก่าไม่ใช่ป้ายเก่า คือเป็นโลโก้เก่าเดิมๆนะครับ เป็นโลโก้เก่าเดิมๆนะ ขอบผ้าหมดเลยนะครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับ สีเขียว ผมถ่ายรูปออกมามันจะวิ้งวิ้งหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับ ก็ดู YouTube เอานะครับ สีจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพิเศษคือจะเป็นแถบด้านหลังนะครับ เป็นสาม เป็นสามสี่เส้นนะครับ เป็นสามสี่เส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นแผ่น แผ่นเส้นแล้วก็เย็บเย็บนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับลูกค้าที่ถามผมบ่อยๆนะ Green Label เนี่ยคือมันไม่มีแล้วนะครับ ประเทศไทย ญี่ปุ่นก็ไม่มีแล้ว มันไม่มีมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ผมได้มาผมได้มาคู่แรกสองสีนะ โหกว่าจะหาได้นะนานมากนะครับ กว่าจะหาได้อะ ได้เบอร์เล็กมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะครับ อันนั้นหมดไปนานแล้ว ตั้งแต่นั้นเก่าเก่าข้างในนู้นในซอยเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ย้ายออกมาอยู่หัวมุมเลยอะ โหกี่ปีแล้วเจ็ดปีได้แล้วมั้ง อ่าประมาณนี้นะครับ แจ็คนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นพื้นฟ้านะครับ จะไม่เหมือนบ้านเราเป็นพื้นขาว ญี่ปุ่นจะไม่มีพื้นขาวขายนะครับ อ่า พื้นจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับที่ผมที่ผมบอกนะ ถ้าใครเป็นเส้นมาม่านูนขึ้นมาเลย เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีอยู่คู่หนึ่งป่ะ อ่ะผมมีคู่หนึ่งพอดีนะครับ ตอนที่ทำคลิป ตอนที่ทำคลิปแท้ปลอมให้ดู ลูกค้าสังเกตเห็นไหมเส้นมาม่า เห็นไหมครับ นี่คือของปลอมนะครับ นี่คือของปลอมนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย แข็งๆ เห็นไหมลูกค้า เสียงคนละเสียงเลย มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่ายางหมดอายุอ่ะ แข็งๆอ่ะ แข็งๆอ่ะนะครับ เห็นไหมลูกค้า ถ้าเป็นเส้นมาม่าแบบนี้คือของปลอมนะครับ อ่าผมผมเก็บก่อน เดี๋ยวมันจะคนละเรื่องกัน อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แจ็คเนี่ย ถ้าของแท้เนี่ยมันจะไม่เห็น เส้นมาม่า แต่เวลางอมันจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เวลางอจะเห็น นะครับ ถ้าเป็นตัวเลสนะครับ ตัว red color ที่เป็นที่เป็นข้อข้อตรงตั้งๆอ่ะนะครับ อันนั้นจะไม่มีเส้นมาม่าเลยนะครับ มันจะเป็นพื้นอีกพื้นหนึ่งไปเลยนะครับ แยกรุ่นนะครับ นะครับ อ่าพื้นแบบนี้นะครับ ข้างหลังมีไหม ผมก็ไม่เนี่ยอย่างเงี้ย มันของลูกค้า อ่าข้างหลังมีเหมือนกันนะครับ เวลางอมี นะครับ เวลางอ นะครับ จำไว้ลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้า ลูกค้าได้มือหนึ่งปุ๊บแล้วเป็นเส้นมาม่าโดขึ้นมาเลยเนี่ย แล้วเคาะอย่างเงี้ย ป๊อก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 เงี้ยคือ ของปลอมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้จะใส่ได้สองแบบนะลูกค้าคือร้อยเชือกก็ได้นะครับร้อยเชือกได้นะครับ เหมือนเดิมปกติ แล้วก็แบบ slip on คือไม่ต้องร้อยเชือกนะครับ ก็จะเป็นจะเป็นยางยืดข้างใน เห็นไหมลูกค้า จะเป็นยางยืดข้างใน เนี่ย อ่ะประมาณนี้ลูกค้า อ่ะจะเป็นยางยืดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ยางยืดตัวนี้ก็จะจะมาเย็บอยู่ตรงนี้นะครับ เย็บอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะได้โลโก้ด้วยโลโก้แจ็คนะครับ ทั้งสองอันทั้งสองข้างนะครับ เป็นโลโก้ผ้านะครับ แล้วก็มาเย็บล้อมรอบนะครับ เป็นโลโก้แจ็คนะครับ ตัวนี้ขายดี ตัวนี้ผม เมื่อ นี่เดือนอะไร นี่เดือนห้า เมื่อต้นเดือนห้าก็มีสั่งคนหนึ่งเหมือนกัน เบอร์อะไรนะเบอร์สิบมั้งจำไม่ได้ละ อ่ะ ก็ป้ายนะครับ ป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเลยนะครับ จะมีป้ายวงกลมตัวเดียว ถ้าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ป้ายพิเศษ ป้ายวงกลมก็จะวิ้งวิ้งอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นพิเศษก็จะมีตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นไทม์ไลน์ก็จะมีไทม์ไลน์ห้อยนะครับ ตัวนี้คืออ่ะนะ relax อะไรเนี่ยนะครับ คือมันจะเป็นวัสดุพื้นนะครับ soft นะครับ ที่พิเศษขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะผมเอาให้ดูก่อนนะครับ soft จะเป็นตัวนี้นะครับ จะปั๊ม จะปั๊ม จะปั๊มตัวนี้ด้วยนะครับ Relax เอช ดี นะครับ แล้วก็ Converse แล้วก็แจ็คนะครับ อ่ะพื้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผ้า ไม่ใช่ผ้ากระสอบ มันเป็นผ้าธรรมดานะ เป็นผ้าธรรมดานะครับ แล้วก็ซับด้วยสีดำอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็สีฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ สีฟ้าเนี่ยมันก็จะ นิ่มๆนะครับ นิ่มๆหนึบๆนะครับ ก็เป็นรูระบายอากาศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เขาบอกไว้ อ่ะสามชั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ อ่า แล้วก็ปั๊มตรงนี้ด้วยว่ารีแลกซ์นะครับ บางรุ่นก็มี บางรุ่นก็ไม่มีนะ ลูกค้าแล้วแต่รุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มนะครับ ไม่ ไม่ลอกนะครับ ไม่อยากขูดของลูกค้า อ่า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โล่งๆเหมือนทั่วไปนะครับ โล่งๆเหมือนทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็พื้น แล้วก็พื้นฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ สองชั้นนะครับ แล้วก็แผ่นนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันเลยทำให้นิ่มนะครับ พื้นตัวนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนโฟม ถ้าเป็นโฟมเนี่ย มันจะเป็นร่อง หมายความว่าเวลาเราใส่เข้าไปนานๆอ่ะ มันจะบุ๋มลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรอยนิ้วเลย อันนั้นคือโฟม แต่ตัวนี้มันไม่บุ๋มนะครับ คือมันจะไม่เป็นรอยนิ้วนะครับ ในอนาคตก็คือหมายความว่ามัน work work กับโฟมนะครับ ประเทศนะครับ ก็อินโดอยู่แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะลูกค้า ก็อินโดนะครับ เจ พี เอ็น เหมือนบ้านเราอ่ะ เจ พี เอ็น งานไทยคือหน้าก่อนจะเขียน เจ พี เอ็น คือ ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ เจ พี เอ็น เห็นไหม เจ พี เอ็น ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็น ซี เอ็ม นะครับ งานไทยก็เป็น เจ พี เอ็ม เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ รุ่นพิเศษนะครับ สวม ไม่ต้องร้อยเชือก ร้อยเชือกก็ได้นะครับ แล้วก็ พิเศษกว่าก็คือป้ายเป็นแถบหลังนะครับ เป็นแถบหลัง โลโก้ดำนะครับ เชือกมีมาให้นะครับ เชือกมีมาให้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ราคาเนี่ย ราคาอย่างที่ผมเรียนไปนะลูกค้า คือผมตั้งเอาไว้เป็นราคาป้ายนะครับ ที่ในราคาจะอยู่ในรูปนะ อย่างตัวเนี้ย สี่ร้อยห้า สี่พันเก้า แต่ลูกค้าซื้อ ลูกค้าซื้อเท่าไหร่ ลูกค้าซื้อ อ๋อ แล้วคนนี้ซื้อแวนไปแล้วคู่หนึ่ง เคยซื้อแวน เคยซื้อแวนไปคู่หนึ่งนะครับ อ่า สี่พันห้า ลูกค้า คู่นี้ สี่พันห้า แต่ แต่ป้ายในรองเท้ามัน สี่พันเก้า นะ อย่างที่ผมบอกนะ คือเรทที่นู่น ถ้าที่นู่นลดผมก็ลดให้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เอากำไรแบบโอเวอร์นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าได้ใส่กันนะครับ ประมาณนี้ ก็ลองทักแชทมาคุยกัน อันไหนลดได้ผมลดให้นะครับ ถ้าที่นู่นลดนะ ถ้าที่นู่นไม่ลดก็ ก็ ก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลองดูลูกค้าก็ไม่นานหรอก คนนี้ก็โอนมาเงินมาวันที่ห้า โอนเงินมาวันที่ห้า นี่ที่สิบ โอ้ เกือบสี่สิบวันแล้วอ่ะ แต่ แต่ แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะ มัน มันเข้ามาถึงไทยอ่ะ มันนานแล้ว แต่คือมันเอาออกไม่ได้ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครสนใจงานญี่ปุ่นก็ทักผมมาได้นะครับ นั้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ